ครับ เป็นรีแม็กเก่าครับไปครับ น่า สองพันห้าผมว่าแต่เขาว่ายีราฟอะไรผมไม่แน่ใจหรอกสองพันห้าหรือสามพัน เห็นเขาลงอยู่บ่อยๆแต่ผมไม่ ไม่แน่ใจ แต่ยีราฟแน่นอนครับ รีแม็กเก่าครับ โอ้ยฟุตหนึ่งจุดหกเก้าห้าครับ
รถเหล็กสองพันห้าโบสามพันครับเอารถมาที่ตาช่างเลยครับ
สิบจุดหกเก้าสองครับ สองร้อยสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงสวัสดีครับทีมช่าง เลข พันนะครับ เมื่อกี้เอป๊อปแต่นี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
รถเหล็กสองพันห้าโบสามพันครับเอารถมาที่ตาช่างเลยครับ
สิบเอ็ดจุดเจ็ดสามครับสวัสดีครับ ดีแม็กเก่าไหมครับ ดีแม็กเก่าไหมครับ ยีราฟอะ วันนี้อาจจะเป็นรุ่นยีราฟครับ ตอนมันสามพันอะ
รถเหล็กสองพันห้าครับรถเหล็กสองพันห้านำรถขึ้นตาชั่งเวลานี้ครับรถเหล็กสองพันห้าครับนำรถขึ้นตาชั่งเวลานี้ครับ ตอนนี้เราอยู่ในรุ่นของยีราฟ and เอส ยู วี ครับ
อ๋อเนี่ย
และก็รุ่นรถบ้านโปร ห้าครับนำรถมาเลยนะครับรถบ้านโบเอฟห้าครับนำรถมาที่ตาช่างเลยครับ
สิบเอ็ดจุดสามห้าเจ็ดครับหกศูนย์หนึ่งจุดเจ็ดห้าสองครับ
สิบเอ็ดจุดสามห้าเจ็ดครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสวัสดีครับ
หมดหรือยังเอ่ยยีราฟครับ
เอาครับ สติ๊กเกอร์หลังบางอัดไวลิ่งครับ สองพันห้า
รถบ้านเอฟห้าครับนำรถมาตาช่างเลยครับ
ออนิวฮะ ลองออนิวลองออนิว
ดูดีครับโมลิมอนหนึ่งจุดห้าแปดเก้าครับและดูเวลาที่หยุดครับ ความเอาให้สิบจุดเจ็ดศูนย์แปดครับ
สิบจุดเจ็ด ศูนย์แปดครับหกสิบหนึ่งจุดห้าแปดหกครับ
เวลาค่อนข้างพอใจครับ
หนึ่งจุดห้าแปดเก้าครับ สองร้อยสิบมั้งครับสวัสดีครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
รถบ้านโบเอฟห้าครับนำ
นี่เป็นยีราฟครับ ดีแม็กเก่า โอลิเฟอร์หนึ่งจุดแปดครับสองหกครับ สิบสอง
สิบสองสามสี่แปดครับ
สิบสองจุดสามสี่แปดครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
เหมือนเอป๊อปไม่น่าวิ่งแล้วนะครับเพราะเวลาดีอยู่แล้วครับมาครับ
สวัสดีครับ น่าเป็นตัว ที เอฟ อาร์ แต่ไม่ใช่ตัวแรกอะ ประมาณว่าตัวเอ่อ หลัง ที เอฟ อาร์ หน่อยประมาณ
รุ่นต่อไปครับ สองพันยี่สิบ สี่ เจ เจ สาม ครับ สองพันยี่สิบ สี่ เจ เจ สาม ครับ นำรถมาที่จะช่างได้เลยครับ สองพันยี่สิบ สี่ เจ เจ สาม ครับ
สี่สิบอะพศสี่สิบอะ อะไรวะเก้า เก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าหกอะ ก่อนนะก็ได้อะ สิบเอ็ดจุดหกสี่ครับ
มาครับดู สิบเอ็ดจุดหกสี่หก ครับคันต่อไปครับขยับตามมาเลยครับ
ผมหนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดศูนย์ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสวัสดีครับ
ในรุ่นของ
สี่ เจ สาม ครับ เอ่อสองพันยี่สิบครับเหลืออีกคันหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย
เอาครับ ก่อนดาวก็ได้ครับ
น่าเป็นสิบศูนย์ห้านะครับ
หกสิบฟุตหนึ่งจุดแปดศูนย์สี่ครับ
เอาว้าว สิบเอ็ดจุดหกครับมาเลยครับ
สิบเอ็ดจุดหกหนึ่งหกครับ
อันนี้เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
มาดูอีกหนึ่งคันครับคันนี้จะบันทึกเวลาที่เท่าไหร่ครับ
ตาหวานเชฟตาหวานครับ
ทีมงานนี้ระบายความร้อนด้วย น้ำเหลืองๆที่เป็นฟองนะครับ หรือเราเรียกกันว่าเบียร์นั่นเองนะครับ ระบายความร้อนของทีมงาน
หนึ่งเบอร์วิ่งได้สองรันนะครับในทุกรุ่นนะครับหนึ่งเบอร์วิ่งได้สองยกเว้นรุ่นหลังถนนอย่างเดียวนะครับ
ไปครับ
หนึ่งแปดแปดห้าครับ
เอ่อสิบจุดสิบศูนย์ศูนย์ห้าครับอยู่ไหนครับ สองพันยี่สิบสี่ เจ เจ สาม ครับ
สิบเอ็ดจุดสามเจ็ดศูนย์ครับ หนึ่งจุดแปดแปดห้าครับสองร้อยหนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมงสวัสดีครับ
สิบศูนย์ศูนย์ห้าครับ
อันนี้ battle มากครับเนี่ย เป็น track A เป็น เทพตะวัน track B เป็นใน เทพอาร์ก่อนตัวแล้วก็นายครับ ครับ น่าจะ battle นะผมว่านะ track B เป็นสิบเอ็ดจุดแปดสองครับโอ้ยหนึ่งจุดเก้าครับสี่สองครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ track B นะ track A นี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ หนึ่งจุดหกห้าเจ็ดครับสองร้อยสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับใน track A ครับสวัสดีครับ ทีมช่างครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เชื่อ อะไรนะ track A เป็นโอ้ตัวนี้ตัวสองพันยี่สิบสามเลยครับ track A เป็นหัวเดียวครับ track B เป็น cab ครับ หน้าสามจุดศูนย์ หน้าเดฟนะล้อหน้าในเดฟ
ตอนนี้เราอยู่ในรหัสสิบนะครับในรุ่นของ สี่ เจ เจ สาม นะครับ จบจากรุ่นนี้นะครับบอดี้เก้าสิบมีใครสมัครไหมครับ ถ้าไม่มีผมจะข้ามนะครับ
อ่า track A ไม่วิ่งแล้วครับ อ๋อ เอาแท็กบีครับ สติ๊กเกอร์หลัง เอ อาร์ เอ็ม ครับ สิบเอ็ดจุดหกสี่สามครับหนึ่งหกสิบหนึ่งจุดเจ็ด แปดห้าครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ผม
คันต่อไปครับขยับตามไปเลยครับในรุ่น
สวัสดีครับ
เจ เจ สาม ชุดไฟเดิมครับ จบจากรุ่นนี้เป็น body เก้าสิบ นะครับจบจากรถนี้เป็น body เก้าสิบ ถ้าไม่มีใครสมัครผมจะข้ามรุ่นแล้วนะครับ
วิ่งเทอร์โบครับ และอยู่ตรงประตูรถทางด้านซ้ายมือด้านล่างสวัสดีครับ นี่ก็ขับรถเลขเจ็ดมาแล้วนะเหมือนจะเป็นเกสซิ่งนะผม วันนั้นเปิดไปลึกๆเจอมา เกสซิ่งของรถสักเทอร์โบ เจ็ด รถเจ็ดวินาที หัวแถวก็ อันนี้เป็นเหมือน หัวเดียวไหม อาจจะเป็นหัวเดียวครับ หัวเดียวได้จากเอครับ มืดฟ้าหมดครับ ควันยาง สายด้วยครับแล้วเกมไม่เข้าครับ สิบสองจุดแปด ศูนย์แปดครับหกศูนย์หนึ่งจุดแปดสามสี่ครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสวัสดีครับ ผมต้องมีค่าพรบด้วยเจ๊ยังไง
ตอนนี้เราวิ่งอยู่ในรุ่นรถบ้านความเร็ว สองพันยี่สิบ เครื่องยนต์ สี่ เจ เจ สาม ชุดไฟเดิมครับ
นั้นตลก
นิ่งๆนะครับนิ่งๆครับดึงรถให้อยู่ครับเคลียร์ไฟครับดึงรถให้อยู่นะครับอย่าให้รถไหลนะครับ อย่าให้รถไหลนะครับเวลาเดินนี่เป็นความรับผิดชอบของทีมงานนะครับอย่าให้รถไหลนะครับ
หอยเฟิร์หนึ่งจุดแปดครับ น่าเป็นสามจุดศูนย์ละ สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้าครับหกศูนย์หนึ่งจุดแปดศูนย์เก้าครับ
สิบสองหนึ่งเก้าห้าครับมาครับคันต่อไปครับขยับตามมา
หนึ่งร้อยแปดสิบ สองกิโลเมตรต่อชั่วโมงสวัสดีครับ เอาครับ พิเชษยนต์ครับ ยิง หัวเดียวครับ
สองสองหกสี่ครับ สิบสามห้าห้าหกครับ
สิบสิบสามจุดห้าห้าหกครับสองสองจุดสองหกสี่ครับหนึ่งร้อย
หมดยังครับ
หกสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสวัสดีครับ
ฝ่ายประชาธิปไตย ที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ
อะไรครับ รันสองครับ อันนี้เป็น หน้าเป็นสามจุดสองครับสามจุดศูนย์ครับแคป
กลัวว่าจะชนะไม่ขาด
สองพันยี่สิบสามนะ
กลัวว่าเลือกพี่แล้วน้องจะแพ้ กลัวรัฐประหาร กลัวว่าจะถูกยุบพรรค ตราบใดที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ยังเป็นหัวหน้าพรรคผมจะสู้กับทุกความอยุติธรรมที่มาสู่พรรคแน่นอนครับพี่น้อง ไม่ใช่เรื่องเพราะกลัวแพ้ ไม่ใช่เพราะเลือกตั้งเพราะกลัวรัฐประหาร มีรัฐประหารหัวหน้ากันเลยครับกับสสทุกคนไปยืนอยู่หน้าสภามันจะเอาปืนมายิงทุกคนให้มันรู้ไป
แล้วดูเวลาคันนี้ครับในรุ่นของรถบ้าน สี่ เจ เจ สาม ครับภาพเขาให้ สิบเอ็ดจุดสามสามหนึ่งครับ
สิบเอ็ดจุด สิบเอ็ดจุดสามสามนะครับส่วนหนึ่งจุดหกสองหนึ่งครับ
ตอนนี้ตอกย้ำความเป็นที่หนึ่งแล้วนะครับณตอนนี้ครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสวัสดีครับ
สี่ เจ เจ สาม ที่